กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคุยก่อนเกมครับผมที่เราจะมาคุยรู้ลึกรู้จริงกับเรื่องสถิติ NBA นะครับไปกันด้วยคู่แรกครับผม Milwaukee Bucks เจอ Washington Wizards นะครับแหมอีกทีมหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มขึ้นเอาฟอร์มขึ้นเอานะครับผมแต่อีกทีมหนึ่งครับ Washington Wizards ครับพวกเขาเป็นบ๊วยเอามากๆเลยนะครับผมมาดูสถิติ 5 นัดหลังเกมสุดหน่อยครับสำหรับ Washington Wizards นะครับพวกเขานะครับผมแข่งไป 5 เกมแล้วครับผมแพ้ไป 3 เลยนะครับผมชนะไป 2 เกมเท่านั้นครับมีเกมหนึ่งครับที่ชนะพลิกล็อกนักเก็ตเดนเวอร์ไปได้ครับนอกนั้นพวกเขาโดนตบยับเรียบครับและล่าสุดครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งไปชนะบ๊วยเหมือนกันครับกับชาร์ลอตฮอร์เน็ตแล้วครับแม่เรียกได้ว่าจอร์แดนพูลเนี่ยเป็นคนแบกทีมอย่างแท้จริงแล้วละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขาก็ยังจมบ๊วยต่อไปครับและทางด้านของอีกฝั่งครับมิลวอกกี้บัคเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยจูนกันติดผลงานพวกเขาเนี่ยดีเอามากๆเลยละครับ5นัดหลังสุดที่พวกเขาแข่งไปเนี่ยชนะไปแล้ว 4 นะครับผมมาสะดุดเพียงแค่ Cleveland Cavaliers เท่านั้นครับที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ไปครับซึ่งพวกเขาเนี่ยแพ้ให้กับ Cleveland Cavaliers ไปด้วยสกอร์ 124-101 นะครับเรียกได้ว่าพักผ่อนหย่อนใจหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งไปถลุงแชมป์ NBA Emirates Cup มานะฮะมาดูความพร้อมก่อนเกมกันสักนิดหนึ่งครับตัวบาดเจ็บของพวกเขาเนี่ยจะมีใครกันบ้างครับไปที่คนแรกครับคายคูสมาเรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของทีมครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขามี 15.8 คะแนนต่อเกมเลยนะครับ 5.6 rebound ต่อเกมด้วยครับ 1.9 แอสซิสต์นะครับผม Power Forward ตัวนี้พักนะครับผมไม่สามารถทำการแข่งขันได้ครับสำหรับคายคูสมาแหมไม่รู้ว่าจะกลับมาแบกทีมได้เมื่อไหร่นะครับส่วนทางของ Milwaukee Bucks นั่นเองครับผมส่วนทางด้านของ Milwaukee Bucks นะครับผมเป็นทางด้านของดาเมียนลิลาร์ดนะครับผมที่มีอาการเจ็บน่องนั่นเองครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับดาเมียนลิลาร์ดเนี่ยฟอร์มกำลังดีเลยนะครับเป็น point guard ที่เรียกได้ว่าทำคะแนนได้แบบหลากหลายนะครับวงในก็ได้วงนอกก็ดีครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยมี 25.7 แต้มต่อเกมเลยนะครับ 7.5 แอสซิสต์เลยนะฮะเฉลี่ยต่อเกมแล้วเนี่ยถือว่าสถิติเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่สามารถทำการลงแข่งขันได้นะครับความพร้อมก่อนเกมจะมีใครกันบ้างครับวันนี้ไปดูกันครับจอร์แดนพูลครับคนแรกครับผม point guard ครับเฉลี่ยเนี่ย 20.6 แต้มต่อเกมนะครับ 5.1 แอสซิสต์เลยครับคูลิบารี่ครับเด็กน้อยจากฝรั่งเศสที่โชว์ผลงานมาแล้วในโอลิมปิกนะฮะเป็น shooting guard นะฮะผมมีเฉลี่ยใน 12.8 แต้มต่อเกมนะครับผมแต่ 3 แต้มเนี่ยไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะฮะโจนาสครับผมเซนเตอร์ตัวยักษ์เลยครับผมเฉลี่ยเนี่ย 11.8 แต้มต่อเกม 7.6 rebound 2.2 แอสซิสต์เลยครับต่อเกมนะฮะโจนาสก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นทำเซนเตอร์ได้ดีนะมีข่าวเอเลสเกอร์ด้วย ส่วนอเล็กซาครับ power forward นะครับผมมี 11.2 แต้มต่อเกมนะครับ draft อันดับที่ 2 ที่ผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ครับบ๊อบชาริงตันครับผมเป็น power point guard นะฮะไม่ใช่ power นะเป็น point guard 8.7 แต้มคะแนนต่อเกมนะครับผม 4.6 rebound 4.0 แอสซิสต์นะฮะตัวหลักๆของวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยสามารถทำการแข่งขันได้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าก็ครบพอสมควร แต่ว่าก็ต้องมาดูว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยจะสู้มิลวอกกี้บัคได้ไหมครับโหแล้วมาดูทางฝั่งของมิลวอกกี้บัคก็ไม่ธรรมดานะครับ พวกเขาเนี่ยร้อนแรงมากครับนำโดยยานิส อันเตโตกุมโปครับ power forward นะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 3.7 แต้ม เฉลี่ยค่าคะแนนต่อเกมนะครับผม 32.7 แต้มต่อเกมเลยนะครับผม 11.6 rebound ต่อเกม 6.0 แอสซิสต์ต่อเกมนะฮะ ตัวปั๊ม rebound ตัวปั๊ม triple double เลยนะครับตัวนี้ และบุ๊กโลเปครับเซนเตอร์ตัวนี้ครับ 11 คะแนนจุด2ต่อเกมนะครับผม 5.0 rebound ต่อเกมครับ อันนี้บล็อกเป็นว่าเล่นบุ๊กโลเปสเนี่ยน่ากลัวบ๊อบบี้ปอติสครับผม power forward อีกหนึ่งคนที่สลับลงกับยานิสที่สามารถยิง 3 แต้มได้เลยครับเพื่อน แล้วแม่นด้วย เฉลี่ยแล้วครับผมมี 12.9 คะแนนต่อเกมนะครับผม 7.5 rebound ต่อเกมครับพริน small forward ครับ 7.7 แต้ม สามารถยิง 3 แต้มได้ด้วยนะอันนี้ฟอร์มดีครับ แต่คราวนี้แอดดูว่าน่าจะเป็นของ Milwaukee Bucks นะ ดูดีกว่าเยอะชื่อชั้นมันห่างกันเยอะแล้วก็ตัวผู้เล่นที่แบบว่าพร้อมสู้มากกว่านี้พร้อมรบด้วยแหละ ให้เป็นทางฝั่ง Milwaukee Bucks แล้วกันนะครับ ในรอบนี้น่าจะกดไม่ต่ำกว่า 12 แต้มนะครับอ้าวและอีกหนึ่งทีมครับผม Philadelphia 76ers ครับเจอกับ Cleveland Cavaliers ครับพวกของฟิลาเดลเฟียนะครับเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ฟอร์มกระหืดกระอืดมาเหมือนกันนะครับผมฟอร์มพวกเขาเนี่ยผะอืดผะอมเลยครับฟิลาเดลเฟียครับผมพวกเขาเนี่ยชนะไป 9 เท่านั้นครับแพ้ไปถึง 16 เลยนะครับกลับกันครับผม Cleveland Cavaliers เนี่ยชนะมาตั้ง 24 เกมครับแพ้ไปเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นครับ 5 เกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยชนะไป 4 แล้วนะครับผมไปสะดุดพลาดท่าให้กับไมอามี่ฮีทเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับและล่าสุดเนี่ยเพิ่งตบมิลวอกกี้บัคไปครับด้วยสกอร์ 124-101 นะครับเรียกได้ว่าโหดจัดๆแต่มาดูสถิติของฟิลาเดลเฟียก็ไม่ได้แย่นะครับผมพวกเขาเนี่ยแข่งไปแล้ว 5 นัดครับผมชนะไป 4 เลยนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าพวกเขาก็ชนะพวกทีมแบบกลางตารางนะครับไม่ได้แบบชนะแบบ top ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ไปพลาดท่าให้กับแพ้อินเดียนาเพลเซอร์ไปครับด้วยสกอร์ 121-107 นะครับมาดูตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บกันดีกว่าครับคนแรกครับผมจาริสแมคเคนครับอดีตว่าที่ Rookie of the Year แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำการแข่งขันได้แล้วครับน่าจะชวดโอกาสนี้ไปนะครับผมเจ้าตัวเนี่ยได้รับการบาดเจ็บนะครับผมและต้องทำการผ่าตัดครับผมเฉลี่ยเนี่ย 15.3 แต้มต่อเกมเลยนะครับผมเรียกได้ว่าโหดมากๆครับต้องมาเสียตัวหลักของจาริสแมคเคนไปนะครับผม point guard นะครับแม่นมาก 3 แต้มตัวนี้ครับและไม่แน่ครับมาร์ตินอาจจะไม่ได้ทำการแข่งขันในเกมนี้แหละครับผม power forward นะครับผม 8.7 แต้มต่อเกมนะครับตัวนี้และโจเอล เอมบีดครับมีอาการบาดเจ็บที่โพรงจมูกนะครับผมทำให้เจ้าตัวนี้ต้องใส่หน้ากากเล่นหรือว่าต้องจำกัดเวลาเล่นแหละครับส่วนทางฝั่งของ Cleveland Cavaliers ครับผมอีซักครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับแต่ไม่ใช่ตัวหลักนะจ๊ะไทริสแม็กซี่ครับผมมาดูความพร้อมกันสักนิดนึงครับไทริสแม็กซี่ครับผม 24.9 คะแนนต่อเกมเลยนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ฮอตฮิตนะครับผมไทริสแม็กซี่นะฮะ 24.9 แต้มต่อเกมเลยนะครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับ small forward นะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 13.4 แต้มต่อเกมนะครับพอลจอร์จครับผมที่ต้องจำกัดเวลาในการลงเล่นครับผมเพราะเจ้าตัวยังมีอาการเจ็บอ่อนๆแอดๆที่หัวเข่านะครับผมพอลจอร์จครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 16.3 แต้มต่อเกมนะครับเจ้ามูซาเล่ครับหมีน้อยเตระบัมครับผมอยู่ที่ 9.2 คะแนนต่อเกม 5.3 rebound ต่อเกมนะครับผม power forward นะครับผม ดรัมมอนที่ยังอยู่เป็นเซนเตอร์ให้ทีมนะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ย 7.5 แต้มต่อเกมนะครับที่คอยสลับลงกับ MB นะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่า เพราะ MB เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ใบหน้านะครับและมาดูทางฝั่งของ Cleveland Cavaliers บ้างดีกว่าครับดาเลียสกาเลนครับพร้อมลุยแน่นอนครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยตอนนี้เจ้าตัวมี 20 แต้มต่อเกมนะครับดอนโนแวนมิเชลอีกหนึ่งคนครับ 23.5 แต้มต่อเกมครับ 4.7 rebound ต่อเกมนะครับอีแวนโมดี้ครับผมเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 18.2 แต้มต่อเกมครับจาเลสอาเลนที่ยังเป็นเซนเตอร์ที่ยังไม่ได้รับอาการบาดเจ็บเลยนะครับผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 13.5 แต้มต่อเกม 10.3 rebound ต่อเกมด้วยนะครับโหดมากๆโหและอีกหนึ่งคนครับไทเจอโรมครับ 10.7 แต้มต่อเกมนะครับตัวนี้โหดนะครับ ทรัพยากรของคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยดูไปดูมาเนี่ย ดีกว่าชัดเจนนะครับผมต่างกับฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับพวกเขาเนี่ยมีตัวบาดเจ็บยิบตัวเจ็บย่อยนะครับผมที่ไม่สามารถที่จะลงได้เต็มเวลาต้องไปพึ่งพวกไทริสแม็กซี่เคลลี่อูเบรแต่ตอนนี้เราก็รู้กันนะครับว่าคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยมาแรงเอามากๆครับโจเอมบีเนี่ยเจ็บหน้าดูท่าจะไม่ได้ลงนะครับเพราะในรายการเนี่ยเขียนว่า out face นะครับผมแล้วก็ขาดตัวอย่างเจเลสแมคเคนที่เหลือก็ยังเป็นพอลจอร์จแม็กซี่นะครับผมแต่คิดว่าเนี่ยดอนแวนมิเชลดาเลียสกาแลนอีแวนโมดี้จาเลสอัลเลนไทเจโรมพวกนี้เขาเอาอยู่นะครับน่าจะมันครับคุณไอ้มองว่าคลีฟแลนด์คาวาเลียครับน่าจะกดไม่ต่ำกว่า 12 เมตรเลยครับ